สวัสดีแฟนคลับ FC สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ พบกับเราช่องพังปีใหม่ Channel ครับผม มาครับมาครับวันนี้โอ้โห พี่ปีเรามาหาน้องดาวครับ แต่เช้าเลยครับ มาดู มีกล่องเล่นครับของน้องดาวนี่ครับโอ้โห สนุกใหญ่เลยครับ ส่วนน้องดาวเรา ย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นอยู่นะครับ ดูครับ ดูปีจะนั่งทำอะไรครับโอ้โหหนูนั่ง โอ้โห มีเก้าอี้นั่งอย่างใหญ่เลยครับเก้าอี้ของปีครับเก้าอี้อ้วนแล้วครับแต่พี่ปีวันนี้ขอเล่นหน่อยนะครับ อากาศยามเช้านะครับผมสวัสดียามเช้ารุ่งอรุณนะครับ โอ้ ส่วนอ้วนเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะเอามาเล่นด้วยกันนะครับผม ดูครับ โอ้โหดูครับดูครับจะเล่นอะไรอย่างท่าไหนนะครับเนี่ย เดี๋ยวรู้สึกว่าเก้าอี้ห่างแล้วพ่อจะขยับเก้าอี้ให้ ลูกสาวปีของเรานะครับ เล่นใกล้ๆครับ ต้องขอไปที่ได้ผูกล่ามไว้เพราะว่า พ่อถ่ายคลิปด้วยเพราะว่าถ้าปล่อย เขาจะไปหา แม่แป้งหรือว่า พี่เดือนนะครับนี่ ไม่ผูก โอ้โหดูครับดูครับ สนุกใหญ่เลยครับ โอ้โหสนุกมากสนุกมาก เสียงใครเนี่ยเสียงใครเนี่ยโอ้โห พี่ปี เรียกน้องมาเล่นด้วยครับผม ดูครับปี ล่าเริงแต่เช้าเลยครับผมได้มาหาน้องดาวนะครับผม ส่วนดาวครับ ดาวงงเลยครับงงพี่ปีร้องทำไมครับผม ผมงงแล้วพี่ปี ดูครับ เล่นอย่างสนุกเลยนะครับผม ดูครับ ลูกสาวใครเนี่ยสนุกมากเลยครับวันนี้ครับ หนูจะทำอะไรครับ หนูจะทำอะไรลูก นู่น ดีใจครับนี่แม่มาแล้วแม่มาแล้วนู่นครับ แม่ผมแม่ปีใหม่หนูมาแล้วค่ะ ดีใจด้วยครับ แม่มาแล้ว อู้พี่ปีจะขึ้น ดูพี่ปีเล่นเดี๋ยว ไปดูบรรยากาศ อยู่ด้านหลังบ้านนะครับมีอะไรกัน
ฟ้าปิดนี่วัน
คุณตาทำอะไรครับ
โอ้ยใช่เขา
ใส่เขา
เออมันก็ต้องอุ่นเราอยู่ด้วย
ปืดคุณยายศรีทำอะไรครับ วันนี้เมนูอะไรครับ
เฮ็ดกลับ
เฮ็ดกับอะไรครับกับข้าว
ไปตามไปดูเลยอยู่ในตู้
ตามไปมึงโอ้ตามไปดูครับ
อันนั้นอุ่นข้าว
อุ้ยอุ่นเข่าจักได้ยังสิเอากระติบใส่น้ำนะพ่อใหญ่พิก
เออบวกไว้นะ
พกไว้ เปิดฝามันก่อนครับ อู้นี่ครับ ข้าวเหนียวนะครับร้อนๆอันนี้ก็ ข้าวกี้ มือเช้ามือขึ้นนี่
โอ้แต่เจ๊ไป30,000แล้ว
แต่3 มื้อแล้ว มันสิบ่เสียบ่ครับ
ย้ายที่รับ
ตักปนให้เจ้าก่อน
โอ้
กินบ่ตำปน
ตำปน นี่ครับเมนูคุณยายสี อันนี้ก็คือ นี่ครับมีมะกรูด ข่าแล้วก็พริก มาดูครับนี่หม้อนี่ครับโอ้โห แกงอะไรเหลืองๆแกงฟักนะครับผมใส่หมูนะครับ โอ้น่าอร่อยมากเลยครับนี่ เมนูครับวันนี้ตอนเช้านะครับผม
โอ้ตีนไก่แม่คุณเลย ตีนไก่
ตีนไก่
มันจะไม่ขึ้น
โอ
พ่อ้นี่ละวะเจ้าเอาพริกมาขวดเร็วๆ
ตีนไก่เมื่อเช้าเอาเมื่อคืนนะครับ กินยังไม่หมดนะครับ เมื่อคืนย่างไก่ บ้านนะครับผม อร่อยมากเลยครับ ส่วนอ้วนนะครับ โอ้ อ้วน อ้วนครับ อ้วนหิวหรือยังครับ อ้วนหิวหรือยังครับ
ไปออกรถแท้ๆบอใบทะเบียนบ้านไปยาเอ้ย เดี๋ยวนี้อยากมาหรอก
อ้วนครับอ้วนหิวไหมครับ อ้วนหิวไหมครับลูกอ้วนหิวไหม หิวไหมครับ ขอเสียงดังๆหนูหิวไหมครับ เออผมหิวครับนี่ ดูครับดูครับโอ้โหไปหาพี่ปีไหม หนูไปเล่นกับพี่ปีไหม โอ้โหดูครับพี่ปีลูกสาวใครเนี่ย ดูครับขยับเขยื่อนได้เลยเก้าอี้ตัวบักอย่างใหญ่โต๊ะ สวัสดีแม่ๆหน่อยเด้คนสวย เสียงหวานๆหน่อยลูกโอ้โหถอนไส้บัวถอนไส้บัวยังไงถอนไส้บัวยังไง หนูรักแม่แม่ FC ไหมครับพ่อพ่อแม่ FC ไหมครับ ขอเสียงดังๆอีกหน่อยเร็ว ลูกสาวใครน่ารักจังเลยครับ โอ้โหได้มาหาน้องนี่โอ้โหล่าเริงแต่เช้าเลยครับผม เดี๋ยว ขยับของเล่นไปให้พี่ปีก่อนนะครับ ที่ขึ้นโต๊ะขึ้นช้างนะครับนี่ขึ้นรถบนรถ ใหญ่เลยนะครับ นี่ โอ้ย ดูอ้วนครับดูอ้วน ดูอ้วนดีใจมีรถอะไรเข้ามาครับ อ้วนดีใจมากครับมันมีรถอะไรมา ส่งให้อ้วนแต่เช้าเลยครับ มีอะไรครับไปดูกันนะครับผม
เสบียง
เสบียง
วันนี้ก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยว
โอ้วันนี้เรามีก๋วยเตี๋ยวนะครับผมใครนอกจะเป็นคนทำคุณยายสีแน่นอน โอ้นี่ครับ
ขอบคุณเจ้าภาพหลักผู้สนับสนุนหลัก
นี่ สนับสนุนดักก็คือ
แม่ดิวค่ะ
ดร.แม่ดิวครับผมผู้ใหญ่ใจดีนะครับนี่ จัดให้เลยครับวันนี้ โอ้ย มีเมนูก๋วยเตี๋ยวนะครับผม ก็อย่าลืมแวะมาชิมได้ครับนี่แม่ครัวตัวหลัก
แซ่บบ่เนาะ อันนี้นี่มาใส่ขนมนี่แม่นี่
แซ่บว่าแซ่บก็ต้องกินครับเพราะว่าแม่ครัวทำ
ใครอยากแซ่บคือมากินน้ำหิว
แน่นมันแล้วครับคุณตา
ขันบ่หิวบ่แซ่บ
ยามหิวกินนี่ยังก็แซ่บพุ่นละแม่ครัวกำลังชิมอยู่ครับ
ว่าแต่งตัวสวยไปใส่นี่
หาเลาะไปสั่นละ เดี๋ยวรถงามถ้าไปหมูเด้อ
ดูครับ
ไปรอไม่สั่นละ เอามือนี่สิ
ใส่ถุงหนึ่ง
เลิกจักโมง
เออนั่นน่ะ
เลิกจักโมงเพิ่นไม่เกินเที่ยงแหม
อ๋อ
เบ้ยเขาแต่งตัวผู้ใดที่เอาน้องดาว
หมูเจ้านั่นเด้เอาเขาเฮียนน้ำเด้อ
หมู่สามหมู่สี่
หมูสี่ หมูหาหมู11
<laughs> อันนี้แม่วอนจะไปรับสมาชิกใหม่นะครับปื้อดูพ่อเรือนนอนกับบ่รับ ตื่นเต้นมาก ถามอ้วนก่อน
พี่อุ้ย ยางตามกระจกตังเดียว อยากมาหาดาวที่มาจังไงดาวนำจุดมาบ่ได้
ถามอ้วนนะครับผมอ้วนดีใจไหมวันนี้พ่อเรือนจะไปรับสมาชิกใหม่มาอ้วนดีใจไหมครับ อ้วนดีใจไหมครับ หนูดีใจไหมครับ ดีใจมากโอ้โหผมดีใจเลยครับ พ่อเรือนจะไปรับสมาชิกใหม่มาอยู่กับผมแล้ว นี่
ป้าป้า ป้ากับลูกเพาะ
พี่ปี
เขามาผูกปุ้มอีกแล้วนะ
ครับ นี่พี่ปีหนูดีใจไหมครับวันนี้ <coughs> เต้นกับพ่อเรือนครับพ่อเรือน ใจไปรับสมาชิกใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ FC ก็อย่าลืมเข้ามารับชม คอยเป็นกำลังใจให้กับช่องพังปีใหม่แล้วก็พังปีใหม่ Channel นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอทุกๆคลิปที่ถ่าย ให้ได้รับชมนะครับ คอยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ
ต่อช่องทางปีใหม่
คอยเป็นกำลังใจ
ไฟฟ้าข่อยบ่มีเด้อ
เป็นหยัง
ก็อย่าลืมนะครับ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจของพวกเรานะครับ
บ่มี
ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม